มันจะมีอะไรรุนแรงหลังจากนี้ไหมอย่างเช่นตึกถล่มอีกไหมหรือแบบสึนามิไหมอันนี้ถามตรง
ถ้าถามตรงๆไปก็ตอบตรงๆว่าไปไม่กล้าพูดคำว่าสึนามิแหละ เพราะว่า มันน่ากลัว
ๆ
เห็นเป็นแมปประเทศไทยอะนะคะแต่ว่าไอ้ตัวที่
อืม อืม
เห็นว่ามันทรุดเลยอะคือมันเหนือประเทศไทย แล้วมันเป็นเส้นดิ่งยาวลงมาถึงตัวขวานนะคะ
อืม
ตัวขวานแต่มันไม่ได้อยู่มันไม่ได้เลยตัวขวานมันอยู่แค่ประมาณช่วงกลางๆขวาน
อืม อื
มันเป็นรอยออกมาแล้วมันก็เป็นรอยแยกแบบเหมือนรอยแตกแขนงแบบเนี้ยค่ะถ้าได้เห็นภาพแบบนี้ไปก็เลยว่าเออมันต้องเป็นพวกแผ่นดินไหวแน่นอน
ม ไอ้กลางๆขวานที่ไปเห็นนี่คือภาพแบบที่แรกมันคือกรุงเทพหรือว่ายังไง มันชัดขนาดนั้นไหม
อารมณ์กรุงเทพระยองคือตอนนั้นน่ะไปก็ไม่ได้ คำนวณว่ามันคือตรงไหน แต่ว่า
อืม
เส้นมันน่าจะอยู่ใกล้กรุงเทพนนทบุรีระยองอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
สมุทรปราการแถบๆนั้น
อืมอืมแล้วเรารู้เลยทำไมถึงเราถึงพูดวันนั้นทำไมเราถึงพูดว่าจากพม่าทำไมต้องเป็นทำไมคิดมันเห็นภาพว่าเป็นพม่าเลยเหรอ
อืมเอามันความรู้สึกมันเป็นอย่างนั้นค่ะ
อืมอืมซึ่งอันเนี้ยเราเห็นมาล่วงหน้าก่อนหน้านี้เมื่อปีที่แล้วแล้ว ถูกต้องไหมอ่าฮะแล้วเราก็
ใช่ค่ะ
คือสามารถฟันธงบอกได้เลยว่ามันจะเกิดประมาณ เดือนสามเดือนสี่ของปีนี้ เห็นขนาดระบุได้เลยใช่ไหม
คือถามว่าไปเห็นขนาดนั้นมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะคะเพียงแต่ว่าเวลาที่ท่านสื่อออกมาท่านจะใช้แบบช่วงประมาณเดือนคร่าวๆก็เลยสื่อออกไปตามนั้นประมาณนั้นค่ะ
อืม ความรู้สึก แรกของปายรู้สึกยังไงเมื่อวานที่ผ่านมา
คือเมื่อวานหนูทำงานอยู่แล้วหนูอยู่ทางใต้แล้วก็คือ
เออ อ่ะ
มีคนบอกว่าแผ่นดินไหวไปก็คิดว่าเขาพูดเล่น อันนี้คือข้อแรก
เออเออเออ
แล้วก็ข้อที่สองก็คือคุณพ่อโทรหาคุณแม่ ก็เลยเอาเรื่องจริงแหละ
อืม
แล้วก็หลายคนก็เริ่มทักมาบอกว่ามันเกิดเหตุหนึ่งสองสามสี่ไปก็เลยเริ่มเข้าไปดูวิดีโอว่าตกลงมันมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาบอกว่ามาจากพม่าเราก็
อืม
อืม ไม่ตอนแรกด้วยใจไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้ ไม่คิดว่าจะหนักชนิดที่ว่าเห็นว่าตึกในกรุงเทพมันถล่มลงมาหรือว่ามีคนวิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือค่อนข้างจะกลัวค่อนข้างจะตกใจเลยแหละว่ามันแรงไปไหม
อืมอืม อืม อืมแสดงว่าตอนนั้นที่
ไม่ได้คิดนะว่าตัวเองแม่นหรือไม่แม่นนะคะไม่ได้มีความคิดเรื่องนั้นเพราะว่าลืม
ลืมไปแล้วอะฮะ อืมแต่ว่าภาพที่เห็นณวันนั้นก่อนหน้านั้นน่ะมันไม่ได้ถึงขั้นเห็นภาพแบบเห็นแค่รอยเห็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้เห็นว่ามีตึกถล่มหรือคนเสียชีวิตไม่ได้เห็นขนาดนั้นถูกเปล่า
คือเห็นตึกมันเห็นตึกใหญ่อะมันทรุดฮวบลงมาแต่หนูมองว่ามันเป็นที่พม่ามันไม่ได้แบบเป็นที่ไทย
อุ๊ย
after shock มันยังไม่ได้หยุดแค่นี้อะค่ะ มันอาจจะอยู่ภายในประมาณ
อืม
อันนี้มันไม่รู้หลักวิทยาศาสตร์เนาะ แต่ว่ามันจะอยู่ในประมาณ
อืม
ครึ่งเดือนเนี่ยค่ะ เกือบ1เดือน ในคำว่า after shock นะ
อือ ฮึ
ซึ่งตัวเนี้ยค่ะ มันจะกระทบลิงก์ไปถึงประเทศที่เราชอบไปเที่ยวกันก็คือประเทศที่เกี่ยวกับแดนประดิบอันเนี้ยท่านพูดมาประมาณ
อืม
2-3 ปีแล้ว แล้วท่านก็ยังพูดอยู่คำว่าเกาะที่อินโด เกาะที่อินโดเนี่ยก็ยังเสียวอยู่
อืม
แต่ท่านก็ยังพูดอีกคำว่ามันอาจจะลามไปถึง สิงคโปร์รู้สึกสั่นไหวได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไทยยังไงก็สั่นอยู่ดี ถ้าถามตรงๆไปก็ตอบตรงๆว่าไปไม่กล้าพูดคำว่าสึนามิแหละ เพราะว่า มันน่ากลัว แล้วไปเคยพูดมาสมัยนานแล้วเนอะพี่กิมน่าจะจำได้ก็คือ
ใช่ๆ
เขาก็บอกว่าแบบคือไปทำลายการท่องเที่ยวของประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยทางใต้ก็คือมีปัญหากันหมดเลยเราก็เลยไม่กล้าใช้คำพูดนั้น แต่ทีนี้เนี่ยเรื่องที่มันจะเกิดหลังจากเนี้ยค่ะ
อือฮึ
ก็คือแอบกลัวในเรื่องของการที่ว่า สิ่งปลูกสร้างของเราอ่ะมันไม่ได้สร้างเพื่อรองรับในเรื่องของการเกิดพวกการสั่นไหวแผ่นดินไหว
อืม
ทีนี้เนี่ยมันจะมีรอยร้าวที่เกิดขึ้นแล้วมันจะมารู้ผลอีกทีหนึ่งว่าเฮ้ยมันเป็นผลมาจากการที่เราโดนแผ่นดินไหวประมาณ3เดือนก่อนหน้าเนี่ยบ้านมันเริ่มพังบ้านไอ้พวก
อืม อืม
หมู่บ้านจัดสรรมันจะเริ่มทรุด ถ้าหลังจากนี้วายมองในเดือน6 7 8
อืม ปีนี้นะอะฮะ
ค่ะแต่6 7 8เนี่ยไปไม่แน่ใจคำว่า after shock หรือว่ามันมาจากการที่ ไอ้ตัวที่มันปะทุอ่ะมันปะทุแล้วมันปุ้ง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 ยิงยาวมาถึงตรงที่มันอยู่แถวบ้านเราหรือเปล่า
อืมอื
เพราะมันคือเส้นเดียวกันถ้าบอกมันคือแนววงแหวนเดียวกันเลย
อๆๆๆ
ท่านพูดไว้ตั้งแต่ต้นปีว่าปีนี้น้ำเยอะ แล้วก็เยอะตั้งแต่สงกรานต์
อืม อืม
ปีนี้เราอาจจะเป็นสงกรานต์ฝนก็ได้ค่ะ
อืมอือๆ
แล้วทีเนี้ยพอเกิดสงกรานต์ฝนปุ๊บเนี่ย น้ำมันระบายไม่ได้ซึ่งกรุงเทพอาจจะ น้ำนองน้ำเจิงอยู่ประมาณอาทิตย์ถึง2อาทิตย์ แล้วหลังจากนั้นโรงเรียนเปิดเข้าฤดูฝน
อืม อืม
มันก็เลยระบายไม่ทันกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็น้ำทะเลมันหนุนสูงทีนี้สมุทรปราการสมุทรสาครก็แอบที่จะต้องระวัง มากๆอ่ะชลบุรีพัทยาเตรียมตัวจากที่เฮ้ยเราอยู่ริมทะเลแล้วเรา
อืม
มันไม่น่าจะเจอแต่กลายเป็นน้ำขึ้นมาแบบเร็วเมตรถึง2 เมตรประมาณนี้อันนี้คือ
อืม
ห้ามตระหนกนะแต่คือการคาดการณ์ของหมอดูขอให้มองแบบนี้ดีกว่าค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องระวังมากๆคือเรื่องของการระเบิดจากแก๊ส จากตึก เช่นโรงงานพลาสติกโรงงานแก๊สหรือบ้านที่ขายแก๊สอะไรประมาณนี้แล้วอยู่ในแหล่งชุมชนซึ่งตรงเนี้ยจะเกิดในช่วงของ ท่านใช้คำว่าฤดูร้อนจัดวงดาราเลยค่ะอันนี้เราพูดกันเรื่องของดาราคนมีชื่อเสียงนักแสดงเนาะซึ่ง
อืม
สิ่งที่มันยังไม่จบเนี่ยมันก็คาราคาซังมาพักหนึ่งแล้ว อาจจะมีเรื่องของการแจ้งจับเกิดขึ้นหรือ
อืม
มีเรื่องของการที่มีหมายจับออกมาชัดเจน อะไรแบบนี้
อืม
กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือมีที่จะมีข่าวดี
อืมอืม อืมอืมแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยเหรอหรือว่าไงเอาดีแบบไหน
ไม่อะดีกว่านั้นอาจจะแบบว่าพิสูจน์แล้วว่าไม่ผิด ได้กลับบ้าน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ